พ่ออยากนบอยากไหวขอบคุณครับที่ใจ ขับรถไปหาขายเสียมแต่ละวันไม่เบิ่งกันในเด้อเจ้า เขาของแถมคิดเห็นนาง ของแม่สีพันยา กับลูกน้อยผู้คอย อยู่ อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อที่ซื้อแล้วนะครับไผบ่ทันได้ซื้อกรุณารอดจะเข้าอ่า แม่นบ่เออบอกกันต่อไปเด้อ แปดสิบให้ร้อยร้อยหนึ่งร้อยร้อยเพียงละ <laughs> เว้าเรียนเว้าเรียนอาสิทอนให้อยู่เด้อนี่เด้อมันใหญ่เด้อบ่ได้มาซุมื้อคือรถกับข้าวดอกมันใหญ่จอย สวัสดีครับผมหมอลำขายเสียมสมศรีโพธามาตย์อยู่บ้านดงมันครับตำบลสิงห์โคกอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านเลขที่หนึ่งสองห้านะครับ หมอลำขายเสียม ตะกี้ตะกอน ตะกี้ตะกอนกับก่อนสิมาขายเสียมก็ร้องเพลงมาก่อนนะครับ ร้องเพลง ตามร้านอาหารเป็นหมอลำเก่าเป็นพระรองเป็นกุมารขาดตัวใดเป็นตัวนั้น นะครับ อ๋ออันนี้ มีหมู่ผู้หนึ่งร้องเพลงนำกันเป็นมือคีย์บอร์ดเป็นนักดนตรีเขามาส่วนว่า เอ่อไปขายเสียมบ่ขันขายไอติมได้ก็ก็ต้องขายขายเสียมได้ว่าซั่น นะครับก็เลยได้มาขายเสียม เริ่มต้นก็สิไปเป็นลูกน้องเขาอยู่สองปีไปภาคใต้พุ่นนะครับ อันตะเกียตะกอนก็ใส่รถสามล้อพ่วงข้างเดี๋ยวนี้หมอลำ ไปดาวมือสองมาบ่มีรถป้ายแดงนำเพิ่นดอกเออพอได้ตอดไปพอเวลาไปไกลมันก็สิได้สะดวกไหมครับ ก็ส่วนมากก็ไปหลายจังหวัดอยู่ครับ บ้านเกิดก็อยู่โคราช แต่บ้านมาได้ครอบครัวทั้งอำเภอเกษตรวิสัยเฮานี่แหละครับร้อยเอ็ดก็ไปไปมาๆอยู่จังซี่แหละครับไปขายทั่วทิพย์ทั่วแดน อ่าบุรีรัมย์แน่ก่อนสิฮอดโคราชมันก็ต้องผ่านบุรีรัมย์ ไปนอนน้ำวัดน้ำศาลาพักศพไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาเดินทางขันไปโคราชนี่ก็ประมาณสองมื้อสามมื้อก็ฮอด
คือเฮาเร่ขายไปเรื่อยๆแม่นบ่
แม่นครับ เลขขายไปเรื่อยๆ ก็บางวัดเพิ่นก็บ่ให้นอนเพราะว่า มิจฉาชีพมันก็หลาย นอนนำวัดนำศาลาพักศพก็โมทนาค่าน้ำค่าไฟให้หลวงพ่อ นะครับ ขายไปน้ำล่ำไปพร้อมมีหม่องนี้หม่องเดียวแหละครับที่ว่าผมคิดว่า ผมอาจจะเป็นคนแรกของประเทศไทยก็ได้เพราะว่า เพิ่นเพิ่นอาจสิล่ำบ่เป็นคือผมจังซี่ไหมแต่ผมบ่สงวนลิขสิทธิ์ได้ว่า บ่แม่นดอกข่อยล่ำมาก่อนเจ้าแต่แม่นอยู่ครับแต่ว่าไอ้ผมนี่ล่ำขายไปน้ำล่ำไปพร้อมผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น อ่ามักฟังล่ำไหมครับ
เป็นจังไดครับ กระแสตอบรับพี่น้องให้ความสนสนใจดีบ่
โอ้มากมายนะครับ ไปได้เห็นหลายหม่องหลายบ่อนมันคือคือจังไปเที่ยวเนี่ยครับ ถ้าเป็นภาคใต้เนี่ยครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นลูกน้องเขาอยู่สองปี จนว่าเอารถมอเตอร์ไซค์ซะเอ่อขึ้นไปต่อซาเล้ง อยู่ภาคใต้ พ่อพ่อเป็นลูกน้องเขาสองปี แล้วก็มามาเป็นเจ้าตัวเจ้าของเองซื้อเองขายเองนี่สี่ปีครับ ขึ้นล่องขึ้นล่องอยู่ประมาณสามรอบครับรถซาเล้งพ่วงข้างครับ ขายไปน้ำล่ำไปพร้อมผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ห้างเที่ยเพิ่นก็จ้างไปล่ำก็มีจังซี่ไหมครับ ตอนนี้โควิดก็ระบาดเฮ็ดให้ผมนี่ตกงานก็ตกงานหลายๆหลายหลายอย่างโรงลิเกโรงหนังโรงละครก็เดือดร้อนไปทั่วประเทศนะครับแต่ว่าหมอลำขายเสียมนี่ก็คงไปเรื่อยๆได้อยู่นะครับแต่ก็รับงานอยู่คือเก่าครับ ขอบคุณ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ที่เคยจ้างกันนะครับ ยังยัง ค่าโควิดอยู่ให้โควิดเศร้าซะก่อนจัง เราจังโทรมาเด้อเจ้าภาพครับ
เป็นจั่งใดครับรายได้แต่ละมื้อ
ก็เป็นบางมือครับบางมือก็ได้หน่อยบางมือก็ได้หลายเพราะว่าคันเขามีแล้วเขาบ่ซื้อเพราะว่าของพวกนี้มันใส่ได้โดนแม่นบ่ครับ เอ่อบางหมองผัวเอาเมียว่าเอาผิดกันบ่ได้ขายก็มีจังซี่แหมเออ ครับของพวกนี้มันใส่ได้โดน
รายได้โดยเฉลี่ยนี่ประมาณวันละเท่าใดครับ
รายได้นี่ประมาณนี้ พันสองพันนี่ครับแต่ละมือ เช้าขายขายส่วนมากสิขายยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงจังซี่ไหมครับ อาจสิ ยามมื้อเช้าได้ห้าร้อยยามมื้อแลงได้พันหนึ่งกับบ่แน่นอนกับประมาณนี้แหละครับพันสองพันนี่ประมาณนี้พอสิได้อยู่
ต่อวันเนาะ
ต่อวันครับต่อวัน
อืม
เออ ก็โดนๆจังกะของเบิดก็กลับมาเอาจังซี่ไหมครับออกจากบ้านไปประมาณ สามมื้อยังกลับบ้านหรือว่าอาทิตย์นึง จังซี่จังกลับบ้านไหมครับ
คือเราออกเป็นรอบ
อ่าเป็นรอบครับเป็นรอบเพราะว่าเดือนนึงออกไปทั้งเดือนบ่บ่แม่น ก็คือจังร้านสะดวกซื้อแหละครับไปซื้อผงชูรส เบิดแล้วเอารสดีบ่เขาก็บ่เอาก็คือกันกับเสียมครับเอ่อมีดตัวน้อยเบิดแล้วเอามีดตัวใหญ่บ่เพิ่นก็บ่เอาก็คล้ายๆกันนะครับ นอนนำวัดนำศาลาพักศพนั่นแหละครับไปเรื่อยๆปั๊มน้ำมันแน่ ไปจังสั้นครับ
โอ้ยชีวิตความเป็นอยู่การกินการนอนก็แบบง่ายๆบ่ได้ไปเช่าโรงแรมบ่ได้ไปเช่ารีสอร์ทนอน
บ่บ่ขนาดนั้นครับ
คือเรา
เอ่อ
ไป อาศัยนอนตามวัดวาอารามนี่แม่นบ่
แม่นครับไปไสเพิ่นก็ฮู้จักเบิดส่วนมากผมสิไปผู้เดียวนี่นะครับ อ่า ใช้ชีวิต โดดเดี่ยว ก็นอนนำวัดนำศาลาพักศพนี่แหละครับส่วนมากนะฮะ
ย้านบ่
คำถามว่าย่านบ่ย่านครับเพราะว่าบ่มีหม่องไปเด้ไปไกลภาคใต้นี่ครับนอนติดเมมติดโรงเย็นก็มี แต่ถามว่าพ่อผีหลอกบ่บ่มีนะครับบ่ค่อยมีบ่เห็นแต่ว่าผมก็ อ่าเขาเอิ้นว่าบนไว้อยู่วัดใดก็ตาม ที่มีปาฏิหาริย์บอกเลขบอกหวย วัดใดให้บอกถือเป็นล้านเด้ครับจังสิได้เอามหรสพมาลงอ่าสิวัดใดก็ตามนะผมเคยบ่นอยู่แต่ก็บ่บ่ค่อยมีสงสัยอาจสิบ่มีวาสนาสิถือเลขถือเบอร์ <laughs> ก็ฝากเบอร์โทรไว้ครับเอ่ออยู่ใกล้ไกลปานใดผมพ่อสิได้ไปส่งได้ทางผ่านพอดีอยู่ใกล้กันเป็น เป็นเคอรี่เอ่อหมอลำขายเสียม เอ่อส่งส่งพ่อส่งได้ก็สิส่ง ฝากเอาไว้นำแน่เด้อครับบ่ว่าสิเป็นงานบุญงานบอนงานฉลองศาลางานขึ้นบ้านใหม่งานแจกข้าวงานเกษียณงานกฐิน เอ่อไปจ้างหมอลำหม่องใดบ่ถึกอกถึกใจก็อย่าลืมหมอลำขายเสียมโทรศัพท์ก็ศูนย์ หก หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ สี่ เก้า เจ็ดบริการรับงานทั่วราชอาณาจักรครับในประเทศ รับงานร้องเพลงร้องลำเอิ้นวิญญาณมาเอากองบุญกองกุศลนี่ก็เฮ็ดได้ซุแนวครับ
แล้วราคารับงาน หลายปานใดครับ
ราคานี่ แล้วแต่ใกล้ไกลครับหลายจังหวัด ถ้าไปทางกาฬสินธุ์นี่ก็สิ สี่พันห้าร้อย โคราชก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย เท่ากันเพราะว่าระยะทางประมาณสองร้อยกว่ากิโล อุบลจังซี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับส่วนมากสิไปผู้เดียว อ่าผมสิมีโน้ตบุ๊ก เอ่อ แล้วก็ผมสิพิมพ์เองร้องเองเล่นเองนะครับส่วนมากผมจะไปผู้เดียวนะครับเด้อค่าตัวรับเชิญจังซี่ครับ อ่าสิไปจังซี่ครับบริการ ในงานต่างๆครับ งานบวชงานบุญงานบอลงานทุกอย่างงานส่วนตัวงานเกษียณ ครับ รับแห่กันหลอนแห่เจ้าบ่าวนำด้วยครับผมสิมีเครื่องเสียงน้อยๆอ่าเครื่องเสียงผมอาจสิดังบ่แห้งเอาเอาดังเฉพาะ เอ่อเฮียนเจ้าภาพก็อีกราคาหนึ่งนะครับเด้อ เอ่อครับจังใดก็โทรติดต่อสอบถามกับหมอลำขายเสียมนะครับ
แล้วกลอนลำที่เฮานำไปลำตอนขายเสียมนี่มันเป็นกลอนลำทำนองใดครับ
เอ่อมันมีหลายทำนองนะครับเอ่ออุบลขอนแก่นสารคาม ก็แล้วแต่อ่า คนมักแบบใดผมก็สิถามว่าสิเอาก่อนใดน้อแม่ใหญ่มักเพลงใดน้อ ก็มีทั้งลูกทุ่งหมอลำ เอ่อมีฮอด ลูกทุ่งแต่เดี๋ยวนี้มี มี เขาเอิ้นว่าคู่เพลงผู้หนึ่งนะครับอยู่ต่างประเทศเราเป็นคนอุดรนั่นแหละเราเป็นพ่อครัวอยู่ฝรั่งเศสเราสิเขียนก่อนล่ำให้ผมเนี่ยล่ำร้องเบิงว่าซั่นว่าหมอลำขายเสียมก็มีครับเป็นเป็นกลอนของตัวเองแต่นี่กำลังซ้อมอยู่ แล้วก็หลายหลาย นายก หลายจังหวัดก็มาให้ผมล่ำหาเสียงให้ก็มีอย่างซี่ครับผมรับงานหลายแบบ
อยากฟังเสียงสดๆก่อนหมอลำขายเสียมได้บ่ลำสดๆเลย
เอาเอาจักหน่อยก็ได้เนาะเออมันมีหลายก่อนครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มสิหลายก่อนแล้ว
ครับ
อ่าเอาจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อยครับล่ำสดๆนะบ่ต้องใส่แค้นเอาหน่อยเนาะครับ เออเอา โอ้ย ละใจเอ๋ยใจมันแสนบุญลงทุนไปก็มิดมีนอละยาย เปรียบดังหนอชีวิตของพ่อค้าขายเสียมในมือนี้ยังเป็นหนี้ อยู่ดอกบ่เศร้าโอ้ย อยู่ดอกบ่เศร้าเด้ละยายโอ้ย โอ้ยละนาง เหลือบัดนี้หมอลำขายเสียมในมือนี่มันเต็มที่เด้อสุดวิสัยนี่แล้ว ขับรถไปหาขายเสียมแต่ละวันมันแสนทอ น้ำมันนอกระแพงขึ้นยังผืนเรื่องดอกคาเศร้าใสคาเข้าคาน้ำยามลาว่าอ่อนแห้ง คิดหัวหมุนดอกแข็งแข็ง โอ้ยคิดหัวหมุนดอกแข็งแข็งกะแลงบ่เห็นหมอนอดตาหลับขับตานอนย้อนว่าขายเสียมหน่อยขับรถไปบางมือบางคนหรือกะวางกามอวดเก่งใส่นิสัยนักเลงบ่จ่ายค่าเสียมหน่อยแนวนี้กะแข็งลาย ละผู้เพิ่นดีพออยากนบอยากไหวขอบคุณครับที่เห็นใจ ขับรถไปหาขายเสียมแต่ละวันในเบิ่งกันแน่เด้อเจ้า อ่าประมาณนี้แหละครับ ครับอ่าขอฝากอีกอันหนึ่งครับผู้ใดอยากสิมา ขายแบบผมก็ได้เด้อบ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับอยากขายแบบหมอลำขายเสียม ก็เฮ็ดแบบผมนี่ก็เฮ็ดได้นะครับอันนี้ให้กำลังแรงใจให้กับพ่อค้าแม่ขาย ทุกแผนกบ่ว่าจะเป็นขายบักแตงโมขายทุกอย่างนะครับขาย อาชีพพ่อค้าคือกันนะครับในสู่ต่อไปครับขอบคุณครับ อ้าวบาดนี้ครับขออนุญาตเด้อแม่ใหญ่เด้อ อาโดดๆมาเทื่อนึงครับหมอลำขายเสียมหมอลำตกงาน หมอลำบ่มีงานย้อนว่าโควิดระบาดไปทั่วราชอาณาจักรเฮ็ดให้หมอลำนี่ตกงาน ก็เลยมาลำขายมีดขายเสียมอยากติดต่อสอบถามเด้อแม่ใหญ่เด้อ โอ้ย ละใจเอ๋ยใจมันแสนบุญลงทุนไปก็มิดมีได้ละยาย เปรียบดังหนอชีวิตของพ่อค้าขายเสียมในมือนี้ยังเป็นหนี้ อยู่ ดอกบ่เศร้า โอ้ย อยู่ดอกบ่เศร้าเด้อยายโอ้ย โอ้ยละนา ง เหลือบ่นี้หัวหัวความหาขายเสียมในมือนี้มันเต็มที่เด้อสุดวิสัยแล้ว ขับรถไปหาขายเสียมแต่ละวันมันแสนทอ น้ำมันนอกระแพงขึ้นยังบืนเรื่องดอกคาซอใส่คาเข้าคาน้ำยามลาว่าอ่อนแห้ง คิดหัวหมุนดอกแข้งแข้ง โอ้ยคิดหัวหมุนดอกแข้งแข้งกะแลงบ่เห็นหมอน อดตาหลับขับตานอนย้อนว่าขายเสียมหน่อย ขับรถไปบางมือบางคนหรือกะว่างกามอวดเก่ง ใส่นิสัยนักเลงบ่จ่ายค่าเสียมหน่อยแนวนี้กะแข็งลาย ละผู้คนดีพ่ออยากนบอยากไหว ขอบคุณครับที่เห็นใจ ขับรถไปหาขายเสียมแต่ละวันไม่เบิ่งกันในเด้อเจ้า แต่บางวันมันแสนเอาเจอคนเมาหากของเก่าเหม็นขลูดอูดเอาบ่เคยเว้าดอกว่าหยัง มีปัญหาหนักกลางแต่สู้ต่อทนไปได้นอ เมื่อจับพวงมาลัยแลนวนไปจนแจง เข้าของแพงคิดเห็นนาง ของแม่สีพันยา กับลูกน้อยผู้คอย อยู่ นางไอ้นางเจ้าคงบ่รับรู้ทางอายทุกสำใด มาขายเสียมให้ใส่เหน็ดเหนื่อยกะทนเอาเพื่อลูกเขาดอกนอนางได้ทางเหินดอกทางบ้าน อีกบ่นานสิคืนเยาสิบ่เมากับเรื่องสู้ ทะเบียนไว้อยู่ อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อที่ซื้อแล้วนะครับไผบ่ทันได้ซื้อกรุณารอดจากข้าวอ่า แม่นบ่เออบอกกันต่อไปเด้อ แปดสิบให้ร้อยร้อยหนึ่งรถรถเปลี่ยนละ <laughs> เว้าเรียนเว้าเรียนอาสิทอนให้อยู่เด้อ อ่าขอบคุณหลายๆครับขอบลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ ไปซื้อหม่องใดบ่ถึกอกถึกใจก็อย่าลืม อ่าหมอลำขายเสียม มีหม่องนี้หม่องเดียวครับหม่องอื่นทางคณะบ่รับรู้ที่ได้ยินเสียงมาเลยติ อ่าพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านใกล้ชิดติดกันนะครับ อ่าโดดๆมาเทื่อนึงเด้อแม่ใหญ่เด้อบ่ได้มาซุมื้อคือรถกับข้าวดอกแม่ใหญ่จอย อ่าเรียกเอาครับเรียกเอา เอาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้ามไม่ไพ่เด้บอกกันต่อๆไปเดี๋ยวไม่ไง มีน้อยก็ต้องมีใหญ่มีกลางวันแล้วก็ต้องมีกลางคืนหาเห็ด
อันจักบาท
อันห้าสิบบาทครับอันใหญ่ร้อยอันน้อยห้าสิบ อัน บ่มีเงินทอนเด้ไปนั่นมาซะก่อน เอ้ยครับครับ ฝนสิตกฟ้าสิห้องแดดสิออกก็มาบริการอีกคือเก่า เอ่อคิดฮอดหมู่เจ้าจะโง่โค้งดอกดาวมาเอา เออครับ ไปบัดนี้ครับขอบคุณนะครับเด้อ เอาอย่างอีกบ่ มีดกับฟันเบิ่งก่อนครับ เออขวนเลื่อยกับเลื่อยเบิ่งก่อนเพราะมันว่าซื้อไปแล้วใส่บ่ได้เด้อ อันไหน
บาทละเนี่ย
อันนี้ร้อยห้าสิบครับ ขายถือถือเอา
ร้อย
อันละร้อยก็มีเบิดแล้วอันละร้อย
เด้
น้อยกว่านี้มันเป็นเหล็กแผ่นอันนี้มันเป็นเหล็กตี
โอ้ยเนาะร้อย
เออ
ลดได้เท่าไหร่บอกโอเคซื้อแล้วเนี่ย อันเนี้ยซื้อ
อันใหญ่สองร้อยห้าสิบแม่นบ่
บ่เอาอันนี้เอาซะนี้เอาซะนี้ บ่ใหญ่เอาซะนี้
บ่ ร้อยห้าสิบ
ลดแน่
ห้าบาทสิบบาทนั่นแหละคือกำไรมามาปลากระป๋องเพิ่นยังเอาบาทสองบาทด้วย <laughs> เออนั่นโอ้ได้ใส่งานสองปีกับบ่เบิดเด้อกันบ่เสียกับบ่ได้ซื้อใหม่ อ่าบินบันเอามาเปลี่ยนขึ้น
อ่า
อ่า
อ่ะร้อย
เปลี่ยนอันใหม่ครับ
ลดให้เนี่ย
เดี๋ยวสิลดให้จักสิบบาทเด้อ
อ่าอ่า
อ่าอ่าครับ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 อ๋อได้หลายแถมมื้อนี้ ครับ ค่ารถค่าน้ำมัน เดี๋ยวหาหาเงินทอนก่อน เออ โอเคโอเค